เอาสวัสดีครับนะ
จ้า
สวัสดีทุกคน แล้วต่อไปนี้ใครจะซวยครับวันนี้ ได้ยินข่าวว่าเขาไปร้องที่ป่าไม้ อ่าว่าช่างศอกจะซวย
ตายแล้วภาษาอังกฤษเฮ็ดจั่งใด
อ่าช่างศอกจะซวยนะครับนะ <laughs> แล้วจะไปให้เขาให้ใครเช่าครับทีนี้ฮะเออไม่ต้องแลคุณดวงใจสวัสดีครับนะคุณมีสิทธิ์อะไรให้เขาไปเช่าทีนี้นะเพราะมันเป็นป่าสงวน ให้เขาเช่าก็ผิดได้ปะนี่อืมเหมือนเข้าไปบุกรุกเลยนั่นน่ะ นะ <laughs> เอออ่าพี่มณีการพี่ไทซ่านะครับสวัสดีครับเขาไปร้องแล้วครับ ทีนี้ลงติดๆเลยนะครับ ทีนี้นะ วันที่เท่าไหร่นะยี่หกยี่เจ็ดป่ะโอ้ยี่หกยี่เจ็ดเนาะบันเทิงครับพี่น้อง เอฟ ซี รอดูนะ อย่าลืมอย่าพลาดนะ จะลงที่ป่าแหวงป่าแหวงผมร้องเรียนเองนะฮะนะผมร้องเรียนเองนะ <laughs> อืมแล้วก็สามเหลี่ยมทองคำด้วยที่นี้ เอฟ ซี นะใครจะมานะครับ พี่น้องรอดูนะความจริงไม่ได้กระจ่างสักทีนะนะครับ เรื่องสามเหลี่ยมทองคำใครพูดจริงใครพูดเท็จใครพูดโกหกนะครับ ทีนี้นะ
พี่พี่หนูแดงบอกว่าส่งที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษมาให้หน่อยเดี๋ยวจะส่งเสื้อผ้าไปให้ว่าซั่นอยู่เมืองนอกว่าซั่นเดียว
น่า บอ โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านเสียบาคนใจ
พี่หนูแดง
คอยว่าคอยว่าได้ขี่แต่เต็มเม็ดเลยของมือสองเนาะ
เดี๋ยวจะไปหาอันนี้ก่อน
อืม
ไปดูในบัตรจะไม่ได้เอาบัตรมา
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่หนูแดงนะ
เดี๋ยวส่งไปให้ค่ะที่อยู่นะคะ
เออถ้าส่งมาให้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะไม่ได้ขี้เกียจจักเม็ดเลยมือสองก็ดีที่เพิ่นท่านให้เฮาใส่นั่นเนาะเพิ่นเพิ่นเหลือใส่เนาะอืมนะครับนะเพิ่นสละให้คนที่ไม่มีใช้มันก็ได้บุญได้ทานได้กุศลอีกเนาะ
อืม เสื้อแขนหยอกแขนยาวก็ส่งมาให้ก็ได้เด้อจ้า
อืม ส่งเอาหมดครับพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี นะ
หนาวแล้ว
อืมมือสองเพิ่นเฮากับไม้เฮาเราจะไปขี้เกียจเออเพิ่นเอามาให้เฮาใส่ก็โอ้ยบุญตัวฟ้าตัวแถนะ
บัตร บัตรสิเอาไปเป็นคอนเทนต์เนี่ยมันออกมาขอทานเสื้อผ้าบ่ <laughs> ก็สร้างแล้ว
โอ้ยก็อย่าดอกอย่าดอกเนาะเพิ่นให้เฮาเนาะของมือสองเพิ่นเฮาบ่ใส่เพิ่นบ่ใส่เนาะเฮาก็เป็นหยังเนาะ
เพราะอาจจะมีหลายตัวหรือซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ใส่แล้วก็
เพิ่นมีหลาย อืม บางเทื่อเพิ่นว่าก็เอาเอามา
ไม่อยากทิ้งไปก็เปล่าประโยชน์ใช่ไหมก็ให้คนอื่นที่มาใช้ประโยชน์ต่อ
แม่นบ่เฮาบ่ เฮาบ่เว้าผัดย้านย้านเฮาว่าโอ้ยย้านเฮารังเกียจน่ะนะบางคนก็ได้เนาะเฮาเว้าเพิ่นเฮาเว้าไปนี่ก็เออมันอยากมันก็อยากใส่มันเอาอยู่เนาะอ่าแบบนี้แม่นบ่
เออ มันเอาอยู่เนาะมันใส่อยู่อืม เราไม่เราไม่ได้รังเกียจนะ
นะ ยังบ่ได้รังเกียจใดก็บ่ได้ถือยศถือศักดิ์ได้บ่มือสองมือสามบ่แฮ่งคักครับพี่น้อง
เสื้อผ้าก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อมือสองเนาะ
เอฟซีนะ อืมส่วนใหญ่ก็ซื้อมือสองนะ
ตัวละสิบบาทเก้าบาท อืม
มันขึ้นอยู่กับคนใส่ดอกพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี คนแหล่คนดำเนาะคือคนบางคนนี่มึงจะใส่ตัวละล้านมึงก็บ่งามคือเก่า
คนบางคน
อืม
นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์ก็ยังเหลเนาะ
ยังแหล่อยู่อ๋อเห็นบ่ลิซ่าเขางามเขาจะจะได้ก็งามเอ้ยคือมึงแหล่คือมึงใส่ตัวละล้านมึงก็บ่ได้งามเด้อก็บ่ได้เหลียวมึงบ่ได้ก็บ่ได้เห็นว่าตัวอันเสื้อผ้ามึงใส่ตัวละหมื่นตัวละล้านเลย
เออมันไป
อืม
มัน ใส่ตัวละหมื่นตัวละล้านก็
แม่นครับผมอืม
เออ
บ่ได้งามเลยเห็นบ่ลิซ่าใส่เขาใส่จั่งมันก็งามเดะ คนงามเนาะ
อืม
คือกูหล่อนี่กูใส่จั่งกูก็งาม
<laughs> กูรอ
ผม กูหล่อผมกู ผมกูก็มี บาดนี้กูบ่ได้
กูกระดกบ่
กูบ่ได้แหล่บ่ได้ดำคือหมู่ลางคนเด้อ ผมกูก็ดกอีก บาดนี้กูสิเฮ็ดทรงใดก็ได้บาด <laughs> อ้อ แต่ว่ามือสองคนใส่ดูดีก็ดูดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้คือลางคนเดะบัดนี้ครับ
ซื้อใหม่ตัวละหมื่นก็ใส่ก็คือเก่า
เออบ้ายครับน่ะมีบ่มีค่าเดะ
เออ
ส่ำตัวละสิบบาท
ปะผู้ลางคนนั่น
หือ
ใส่ยี่ห้อน่ะไปเฮ็ดให้ยี่ห้อเขาหมอง
<laughs> เอาไปใส่แม็กใส่เมิกพู้นบ่ได้มีค่าเลยบัดนี้ทั้งแหล่ทั้งดำ
<laughs>
เออ
เอาอีนี่ใส่คือบ่บ่งามแท้ก็บ่มีคนซื้อเด้บัดนี้
เออ แต่เก่าเดะ แต่เก่าเดะใส่เสื้อแหล่ๆดำดำเนาะ โอ
<laughs>
้
ใส่เสื้อแถมตะกี้
บัดนี้ เนี่ยใส่เสื้อแถมปุ๋ยนะ <laughs> บัดนี้
อ่า เสื้อแถมปุ๋ย
บัดนี้ใส่แม็กเดะครับ อู้ แม่นบ่ดำเด้ครับผม <laughs>
<laughs>
โอ๊ย ยี่ห้อเดะครับคุมื้อนี้บ่แม่นบ่ดำเด้อ จะแถมเสื้อแถมปุ๋ยแถมหยังบ่ได้ใส่เด้อ
ใส่ยี่ห้อปานใดก็เบิ่งก็คือบ่มีราศี
อา บ่ได้ใส่เลยเดะบัดนี้น่ะ <chuckles> แม็กอย่างเดียวครับบัดนี้ เออ บ่แม็กก็ Levi's ครับบัดนี้ เออ ซี ซี เด้บัดนี้เออ
เออ
เออ สี่คองกันเดะบัดนี้ใส่เดะครับ <chuckles> มันหันหลังใส่เดียว ซี ซี แบบนี้นะครับพี่น้อง
อิหยังซีซีซีคือยี่ห้อหยัง
โอ้ จักแหล้วตัว C น่ะจักยี่ห้อหยังก็บ่จักอะนะ
กุซซี่
เออ จักกุดหยังกูบ่ หยังกูบ่รู้จักเนาะ
<laughs> กุชชี่
Gucci บ่ เออ
<laughs>
บ่คือขุดหัวมันบ่ กุดหยัง ขุดหัวมัน โอ๊ย มัน มัน มันเอาแต่แบบนั้นเดะครับคุมื้อนี้นะ อืม โอ๊ย ยี่ห้อแท้เด้อครับคุมื้อน่ะ นะ เออ ไม่เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะทีนี้นะ <chuckles> ใส่จั่งใดก็บ่งามดอกมันแหล่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม เห็นบ่ลิซ่าเขาใส่จั่งใดมันก็งามเนาะ Gucci บ่ อืม Gucci ปปลอมบ่เออ
กุจี <laughs>
ถ้าแท้ก็บ่ บ่คือนั่นน่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม
ใส่แท้ก็คือเก่า เขาก็เบิ่งเป็นของปลอมคือเก่า
ครับ เบิ่งหนังหน้านี่ โอ๊ยพี่น้อง
<laughs>
เอฟ ซี นะ เขาบ่ได้เหลียวเบิ่งเลยหนังหน้านี่เป็นหลุมเป็นเบ้าเป็นบ่ออยู่นั่นน่ะ ปานอัน อันปานปูนอันบ่แห้งฝนตกห่ำ <laughs> มันเป็นหลุมแหม
<laughs>
ฝนตกแรงนั่นน่ะ อา เราไปเทปูนมันจะเป็นหลุม เป็นหลุม เป็นหลุม ไปอะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม มันจะเป็นแบบนั้นเดะ อ่า ยายจ๋าเอ๊ย
<laughs>
<chuckles> ออกมาดิ้นตาย
ซีซีอ๋อโค้ชเออโค้ช
เออโค้ชบ่อ๋อ
อืมยี่ห้อโค้ช
นะ เห็นไหมครับทีนี้ เมื่อ
มันเป็นคือยี่ห้อกระเป๋า
จักยี่ห้อหยัง
เคยมี เอฟ ซี ส่งกระเป๋ามาให้ยี่ห้อนี้แหละ
บ่ อ๋อฝรั่งแถวพัทยาชอบนะคนผิว
โค้ช
แม่นบ่ เขาบ่ได้มักเด้อ เขาเลือกบ่ได้ซื่อๆ เขาก็มักคนขาวคือกันนี่ล่ะ
การคนงามแบบบ่เหลียวเบิ่งฝรั่งบัดนี้
เออ คนงามก็บ่เหลียวเบิ่งบัดนี้มีแต่มีแต่อีแหล่ๆบัดนี้นะ
บ่สนใจฝรั่งเด้ เออ
บ่แม่นว่าเขาบ่มักคนงามเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม
<coughs>
บัดอีดำดำนั่นน่ะ มันบ่มีไผเอา เข้าใจบ่ <laughs> เออ นะครับนะ อืม เป็นจั่งใดบัดนี้เซาดิ้นแล้วติ ฮะ มึงเซาแล้วบ่
ตะกี้ก็ ตะกี้อันสะพายกระเป๋าสะพายกระเป๋าอิหยังเกาะสะพายกระเป๋าอัน
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดน่ะนะ
กระเป๋าอา
เป๋าปุ๋ยเอามาตัดเป็นกระเป๋า
อากระเป๋าปุ๋ย กระเป๋าคูโบต้านะ
เดี๋ยวนี้สะพายบ่เป็นแล้วค่ะต้องยี่ห้อจ้าเออ
บ่เป็นแล้ว ยี่ห้อนะคะ
นะ
อืม <chuckles>
เออเดี๋ยวนี้สะพายไปใส่ต้องยี่ห้อกระเป๋าใบละหมื่นสองหมื่นจ้าอืม
โอ้
นะ
ไม่ใส่ค่ะ แบบนี้ค่ะ
อืม
<chuckles> มัน มันเป็นจั่งใด มันคันคายค่ะ <chuckles> มันคันคายค่ะ
คันคาย
ตุ่มขึ้นค่ะ <laughs> โอ๊ย นะครับพี่น้อง มันคันคายค่ะ ไม่ใส่แล้วค่ะแบบนี้ ผื่นขึ้นค่ะ <chuckles> โอ้ย แต่เก่านี่คือใส่ มันคันคาย ค่ะ โอ๊ย ตายแล้วครับบัดนี้ลืมเลยเด้ บ่ใส่เด้เมื่อวาน <laughs> ทำ ทำให้สิวขึ้นบัดนี้นะ ทำให้ผื่นคันขึ้นบัดนี้ มันคันคายค่ะ ไม่ใส่ค่ะ <chuckles> โอ้ย ตาย ๆ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แบบนี้ก็มีเนาะ อืม เพิ่นบ่ได้เหลียวเบิ่งเด้อ บัดนี้กระเป๋าบ่ปุ๋ยน่ะบ่ได้เหลียวเบิ่งเลย เออ กระเป๋าคูโบต้าก็บ่ได้เหลียวเบิ่งเลยเดะครับบัดนี้บ๊าย
แม่นบ่คนอื่นขับรถเก่านางยังว่า
อืม
อืม
เว้าอีกได๋
ขับรถเก่าก็ยังเว้าใส่เขา
อืม เว้าใส่เขาอีก
ขับรถมือเขาขับรถมือสองก็เว้าใส่เขาเออเจ้าของมีโอกาสได้ได้รถคันเดียวนั่นล่ะได้รถอันมือใหม่นั่นตะกี้ได้มีบ่บ่เออจ้า
เออ อืม มือใหม่
ขี่มอไซค์ห่างจ้า
มือใหม่ก็อย่าดอก
อ่า
บ่ได้ออนซอนดอกครับผม
ตะกี้อันก็ขี่รถอัน เขาเรียกหยัง รถซื้อแกง อืม มอไซค์ห่างๆดอก เออ พอมีหน่อยมาพูดดูถูกคนอื่น
อืม
นะไปเว้าใส่หมากระเป๋า
นี่นะคะ การเลี้ยง
ไปเว้าใส่หมากระเป๋าว่ารถรถแต่ละคันมีแต่รถมือสองเพิ่นว่าอู้รถมือสองก็เป็นรถตลาดนะขี่ขี่จักปีเขาก็
เออ โอ๊ย
มันก็หมดอันนี้แล้วเขาเรียกว่าหมดนิยมน่ะแหมอืม
อืม อืม
นะมึงออกรถใหม่สิบปีนี่ก็มันก็หมดความนิยมแล้ว
อืม
อืมรถมือสองเขามีหลายคันเนี่ยบัดนี้
มือใหม่ มือใหม่มันผัดแพงเนาะ งวดมันเนาะงวดมันหมื่นกว่าบัดนี้
เอองวดแพง
เอาหาเงินไสมาจ่ายเขาบัดนี้
อืม
เห็นบ่บักศอกบัดนี้ เดือดร้อนแหละบัดนี้ แม่นอยู่ดอกกูจักอยู่บ่อนใหม่เนาะ จีกกระดาษ จีกขว้างเนาะ เลือกแต่สีมันเนาะ
ไผก็มักกันแหล้วอันนั่น
มันไผสิบ่จักของใหม่เนาะ ปัญญาเดะส่งงวดมันเดะบัดนี้
เพิ่นเว้าดูถูกเขาบ่มีปัญญาออกรถใหม่เขามีอยู่ดอกแต่เขาก็
เออ เจ้าของ เออ
คิดใส่
ก็มึงก็บ่มีผู้ซื้อสินค้าให้มึงก็ลองเบิ่งกว่า เอาแม้
อืม
ละแม้ เอาแม้ ใช่ไหม เออ มึงอย่าคิดว่ามึงสิได้สิมีตลอดไปเด้อ กูบอกมึงเลยเด้อ นะ เออ เห็นบ่ มักศอกก็เป็นจั่งใดบัดนี้ เออ ซื้อรถมาโก้บัดนี้เงินมาแต่ไสบัดนี้ แม่นบ่ ครับผม
หาบ่ทันได้บัดนี้
หาบ่ทันใด
ที่ได้
ครับ
ขายดินขายเอาเขาที่ดินไปแลก
เออ สิหาเงินมารายใดครับบัดนี้แม่นบ่ รู้จักบ่
แป๊บเดียวเด้องวดนั่น
ว้ายสิ้นเดือนเนาะแม่นบ่
เออ
หาเงินมารายใดบัดนี้ เอ้า
พี่จัสตินบอก
อา
เราจะกลับไทย
มันบ่แม่นข้าราชการนะครับ สิ้นเดือนเขาได้เงินเดือนเด้อ
ไปเที่ยวซื้อของกลับเยอรมันค่ะอ๋อพี่จัสตินบอก
มันบ่ได้เหมือนข้าราชการเดะเนาะ สิ้นเดือนเขาได้เงินปั๊บเดะ เออ เจ้าสิไปหาเงินได้ใดเขาบ่จ้างก็บ่ได้ได้เงินกลับ <laughs> ตัวสิมาตุ้มผ้าอยู่หั้นตั่ว แม่นบ่ นะ
ยาวไปโหลดชั่วโมงครึ่ง
อืม